ครับ
เรือทั้งสองลำเข้า
เทียบทุ่นแล้ว
ก็มาดูซิว่าเรือจากวัดคูเดือ ในนามของอัครมงคลราชธานีลำนี้
ใช
อ่ะ
่
หายแต่เมื่อเช้า ดูก็รู้ว่ายังออมไม้ออมมืออยู่
อันนั้นไง
พอพอพูดว่าเรือเทียบทุ่นนี่ท่านผู้ชมขยับปั๊บเลยนะ
ในเมื่อ
อ่า
แสดงว่า
เจอกับศรีสตึกนั้น
ครับ
อ่ะ
ตามสายตาของผู้บรรยายก็บอกว่ายังไม่เต็มที่
ใช
นะ
่
แต่ว่าเที่ยวนี้ต้องเต็มถังแน่ๆ
นะ นั่น
แหมมันน่าติดตามนะสอทอตุ๊
อ่า เออ
ดูที่ว่าพี่น้องชาวบ้านคูเดือเทศบาลเมืองจระแม
อ่ะ
เปิดโทรทัศน์เอ้ยเปิดโทรศัพท์
อ่า
ทางเทศบาลจระแมเพราะว่าวันนี้วันอาทิตย์
เออ
คนที่เข้าเวรอยู่ก็ประมาณสี่ห้าคนนะ
เห็นไหมน้าน้อย
ขยับแล้วขยับแล้วผู้ชมทางบ้านขยับแล้วพี่หนวดโลด
โดยเฉพาะ
โอ้สุดยอด
โดยเฉพาะหลวงพ่อที่อยู่วัดคูเดือนะครับ
อ่า
ครับ
เออ
ต้องขอขอบคุณนะครับร้านอาหาร อะไรนะ
ปทุมมา
ปทุมมานะครับ
เออผมไปกินประจำนะ
อ่า
อนุญาตครับออก
เอ้ยมาแล้
มาแล้วเจ้าร้านอาหารปทุมมาแพมาหาผู้เดือผู้ใจการเหลือให้การสนับสนุนเอาละอัครมงคลราชธานีโดยเฉพาะท่านสอทอพิทักษ์ประสานวรและก็พี่ที่จัดกิจประสานและวรพี่ขโมยและชนกรวมด้วยช่วยกันสนับสนุนมากันจุยกระจายมันมีความหมายใครชนะสองในสามเที่ยวไปไอ้ชิงชนะเลิศผ่านต่อหน้าท่านนายอำเภอรองรัฐจงอุตาและท่านสจกองท่านสุวรรณนพวงศ์อารมณ์เป็นกำลังใจให้โดยเฉพาะท่านนายกชนมณีเข้ามาสมพุทธนิคุณวิชันท่านนายกเทศมนตรีที่ตำบลท่าตูมอยู่กันตั้งแต่เช้าเอาละว่าเที่ยวนี้ต่างคนต่างบนต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตีขยี้ขยี้มาแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
ว
กันขึ้นมาดูตามสายตาอัครมงคลราชธานีมาเกิดผู้การแม่อำเภอศรีจักรบลราชธานีมันก็เดินไปทำอะไรผมว่าเรือศรีสตึกจากเมืองสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ยอมไม่ขอมาเพื่อระเบิดไฟท่านสุรัตน์เปิดหัวขึ้นไปแล้วดูตามสายตาโอ้ยศรีสตึกมาแล้วสีสตึกเข้าแล้วสีสตึกเข้าแล้วให้กับผู้อัครมงคลราชตีมาแล้วจะตีทันหรือไม่ทัน
อันไม่ทันนะว่าอัครมงคลราชธานีพัฒนาดีผ่านอดีตอดีตจะผ่านอะไรจะผ่านตีอดีอดีอดีจะตีทันหรือไม่ทัน
ทำไม่ทันสีสตึกและของก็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 ทางนายกเทียนไม่ทันพอประชุมสภาอันโอวัครมงคลไปสนใจไม่ต้องลาขยับเปิดมาขยับหนีมาพลัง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 หนี
เข้าเส้นชัย
ขอบคุณครับนักกีฬาทั้งสองทีมขอบคุณครับ
ตบมือด้วยครับพี่น้อง
สวดสวดเออ
ครับเรือเข้าเส้นชัยกรรมการไม่รอช้า
ครับ
ขออนุญาตตัดสินให้ เรือที่อยู่ร่องน้ำ
น้ำ
แดงครับ
น่า
อัครมงคลราชธานีเรือดีจากวัดคูเดือ บ้านคูเดือเทศบาลตำบลเมืองแกระเบ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีเป็นเรือชนะครับเที่ยวนี้
ครับ